ครับผมสวัสดีครับผมคลิปนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วครับผมเนาะวันนี้เราก็จะมาพูดเอ่อเรื่องสาระทั่วไปครับผมเนาะสิ่งต่างๆที่เกิดกับมนุษย์เนาะมนุษย์มีสปีชีส์เดียวครับผมเนาะสปีชีส์เดียวที่เกิดกำเนิดเกิดขึ้นมาจากรูปแบบของ ก็ไม่รู้ว่ากำเนิดมายังไงครับผมเนาะมีแต่คนว่ากอไก่กับขอไข่อะไรเกิดก่อนกันมนุษย์กับเอ่อ มนุษย์กับสัตว์อะไรเกิดก่อนกันก็ไม่รู้ครับผมสปีชีส์ไหนก็ไม่รู้ก็มาตั้งแต่โบราณโบราณก็นักวิทยาศาสตร์ก็มาจากรูปแบบของมนุษย์เนาะ มนุษย์มาเกิดจากมาจากลิงประมาณนี้ก็ว่ามาแบบไหนบ้างก็เป็นประมาณนี้เนาะถ้าจริงๆจังๆก็ได้อ่านหนังสือมาครับผมเนาะก็ได้อ่านหนังสือมาแล้วก็วิเคราะห์ว่าในรูปแบบรูปแบบของมนุษย์นี่เกิดมาจากไข่ครับผมเนาะเกิดมาจากไข่ไข่ไดโนเสาร์ที่เอ่อมันสูญพันธุ์ไปเอ่อ ตั้งแต่ร้อยล้านปีพันล้านปีมาแล้วครับผมเนาะมันสูญพันธุ์ไปแต่ว่ามันเหลือยังเหลือยังยังเหลือไข่ที่ มันเอ่ออยู่ใน รูปแบบของการดองการหมักการทับถม ของไข่เนาะและก็รูปแบบของความเยือกเย็นที่ขังมันไว้เก็บมันไว้อ่าแต่ว่ารูปแบบของสปีชีส์ที่มันเปลี่ยนแปลงในรูปแบบของอ่า รูปลักษณ์และก็ การ ขยายพันธุ์แล้วก็รูปแบบของพันธุ์มันก็เปลี่ยนไปในรูปแบบของฮอร์โมนแล้วก็ยีสต์ที่มันมี อยู่ในไข่เนาะที่มันเก็บไว้ยาวนานแล้วก็รูปแบบของการเปลี่ยนแปลงระยะเวลา ความเย็นหรือการทับถมความร้อนหรือว่ารูปแบบสิ่งต่างๆที่มันเปลี่ยนแปลงในรูปแบบของสปีชีส์และก็รูปแบบของ สิ่งต่างๆที่มันอยู่ในไข่เนาะของเหลว ก็จะกลายเปลี่ยนแปลงเป็นพันธุ์ต่างๆก็จะแปรพันธุ์กลายพันธุ์ครับผมเนาะดังนั้นแล้วมนุษย์ก็อาจจะเกิดขึ้นมาในรูปแบบนี้เลยเนาะก็เอาฝากไว้ด้วยครับผมเนาะความรู้เล็กๆน้อยๆที่อ่านมาในหนังสือครับผมเนาะและก็เรามาวิเคราะห์เล็กๆน้อยๆว่ามันเป็นยังไงบ้าง ไข่ครับผมไข่ไดโนเสาร์มนุษย์เกิดมาจากนั้นเลยครับผมเนาะคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ